ตอนนี้กำลังเริ่มปั่น ขั้นตอนปั่น ลุย ลุย คัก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  มาเอาคนเช้านี่พี่น้องเอ้ย มาได้หลายสอบเลย โอเคพี่น้องเนาะ ถือว่าเรียบร้อย ปั่นเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย แป๊บเดียว มันบ่หลาย ก็สิไปบักไม้ บักไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ากราบสบายดีและสวัสดีเทื่อหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแลงพี่น้องเอ้ย บักไม้ให้ลงไว้ถ่านซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ถือว่าปั่นเรียบร้อยมัน ไปบักไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็สิกลับ
น่ะ มันดินน่ะ
กลับเมือแล้วก็สิออกไปจอบเบิ่งไก่เบิ่งงัวอยู่นาพุ้นพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเนาะ
ใช่ได้
ปั่นแป๊บเดียว ก็ทั้งแม่พ่อก็จะเอาไปตากแล้วพี่น้องเนาะ ไม้ลงไปเฮ็ดถ่านก่อน บักได้อยู่บ่ โดนใหญ่แท้เนาะ เพราะว่าเอาไว้มันก็งำมันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้นนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันห่มมันงำมันนะ ก็เลยบักออกเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้มันเฮาบ่งาม ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย เบิ่งเงามันนี่หัว กอดบ่หุ้มเด้อพี่น้องเอ้ย กอดบ่หุ้ม กอดบ่หุ้ม อ๋อ ตะ ยาวเลย โอ้ ไม้สีทอนพี่น้องเอ้ย อึ๊บ อ๋อ โอ้ บักไง มาเฮ็ดถ่านพอดีเตาหนึ่ง กุ้มอยู่ กุ้มอยู่พี่น้องเอ้ย จัดสถานที่ไปตากมันเนาะพี่น้องเนาะ แดดแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ำแล้วยังแดดอยู่ เอาบักไม้แล้วก็สิกลับเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใหม่พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้มาอีก โดนๆ มาเทื่อนึง โอ้ มือดาบมาเลย มือดาบมาแล้ว มือดาบมาแล้ว เออ สบายดีก่อนมือดาบ
สบายดี
ลงเลยบ่ เฮ็ดปักเป็นอยู่บ่
ฮะ
ให้ทางน้องเป็นมือกล้องให้เนาะพี่น้องเนาะ มีน้ำมันอยู่บ่เนี่ยเนาะ โอ้ น้ำมันน้อยเดียวนี่ ขาดอยู่บ่เนาะ
ขาด ขาด
เบิ่งพี่น้องเอ้ย
มันบ่ เออ
วันนี้เนาะ จะเสียงดังเลยเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าใส่จักรพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้อยู่ประมาณนี้เนาะ ถือเอาหนึ่งเนาะ ยอมดังเลย ถือไว้เด้อ เด้อ ถ่ายจักรครับเฮ้ย ได้เนาะ ด้านหลังกูเด้อ แข็งเนาะ คุณว่าไปถึงแล้วบ่ ฮะ ได้อยู่ดอก เชื่องอยู่บ่ ฮะ โอ้ย มา
ว้าว
เสียงดังหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย โอ้ย จักบ่อยากเข้ามาได้ ลงแล้ว ลงแล้ว เฮ็ดถ่าน เฮ็ดถ่าน เฮ็ดหยังบ่ได้ไม้ ได้เฮ็ดถ่าน
เข้าเฮือนติ โลโลโล
นี่หมูแดงบ่จัก
เฮ้ย หมูแดงนะ
ให้ว่ามันให้มดแดงพายก่อน จั่งฮ้อนออก โอ้ มีไข่ไปจังฮะ
เฮ้ย
มึงดูฮะ
มีไข่ มีไข่ว่ะ
อ๋อ มีไข่ด้วยฮะ เลยเลย อ๋อ ห้องไงมีไข่ด้วยนี่ ใช้ไม้กันเห็นไหม
ดูพี่น้อง สบายดี มันได้ยินเสียงไงเมื่อกี้นี่
อ๋อ แดงหลายฮังแท้นี่
จึงคุ้ง
มึงดู
เสียงมันจึงคุ้ง
อันนี้
สบายดีพี่น้อง
โอ้ ฮังแดง
โอ้ มันแดงหลายดีพี่น้อง
โอ้ ไว้ไว้นี่ เดี๋ยวสิตายมาไทย มีอยู่น่ะ ไข่น่ะ ลงมาแล้วก็บ่แม่นน้อยพี่น้อง ไปกอดบุบ แล้วสิมามื้อใด ให้มดแดงพายก่อนจะมาบั้นมัน บั้นเข้าเตา โอ้ย อ้าว มาครับจักนี่ มีขี้ดินเนาะ ไม่โกนเว้ย แข้งใหม่นี่ ปะปะ ฮ้อนแดด เรียบร้อยแล้ว พักเรียบร้อย
มันเหลือน้อยเดียว มุดมันคือนี่ แม่มันแล้ว
ตากเอามดแดงได้อยู่แม่มันเนาะ ทำความสะอาดพื้นที่ตากมัน น้องเอ้ย ไปจับจักกันโดนกัน เมื่อยกันเนาะ แต่ก่อนนี่ โอ้ย บ่ได้ย้านพี่น้องเอ้ย ไม่น้อยไม่ใหญ่ ลงเบิด มา ก่อนไม่ลาย ทำไงก่อน ก็สิได้ขอตัวกลับเลยเด้อพี่น้องเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปนะ คลิปต่อไปเนาะพี่น้อง โอ้ มะขอกมะเขือก็อยู่เสาเถียงเด้อ ต้องห่วงพี่น้องเลย นี่หมากนี่ก็ อ๋อ สองหมาก ใหญ่ๆ พี่น้องเลย <laughs> มะเขือ หมูมะเขือแค่มีอยู่หน้านี่ ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด หรือว่าแดดได้ ทางนี้ก็ป่ามัน ก่อเหล้านี่เนาะ ถือว่าเสียงดังหน่อยหนึงพี่น้องเลยเนาะ เสียงดังฟังชัดเมื่อกี้นี่ ก็จะได้กลับเลยเด้อพี่น้องเนาะ เอา โอเคพี่น้องเลยเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจบ่าวเผยแต่ต้นจนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็มา ซอยขนมันแล้วก็ปั่นมัน แล้วก็ตัดไม้ลงไว้ถ่านเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่าวเผยก็ยังบ่ทันได้ก่นเทื่อหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้พื้นที่มันกว้างๆกว่านี้ก่อน ก็สิได้ขอตัวกลับเลยเด้อพี่น้องเนาะ เอา โอเค ไปพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี บ๊ายบาย